สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือเขากำลังเก็บมันอาลูกันค่ะคุณผู้ชมคะมันอาลูก็คือมันฝรั่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาจะเก็บใส่กระสอบแบบนี้นะคะ อันนี้เขาจะแยกใช่ไหมแยกแบบลูกใหญ่ลูกเล็ก
ค่ะแยกค่ะ
นี่ค่ะเขาจะเก็บ
มันจะมีสามเกรดค่ะ
ใส่กระสอบ ค่ะ
เกรด A
เออ
เกรด B
อืม
เกรด C
ไหนขอดูเกรด A หน่อย
เกรด A ลูกนี้ นี่ค่ะ
อ๋อจะเป็นแบบเท่าๆกันใช่ไหมถ้าเกรด A
ค่ะ
เออแบบนี้ก็เกรด A ใช่ไหมคะ
เกรดเกรด A ค่ะ
ถ้าเกรด B ล่ะ
เกรด B ก็เป็นรุ่นนี้ นี่
อ๋อรุ่น
รุ่นเล็กเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวนะคะขอดูหน่อยโอเค นี่นะคะนี้เกรด B นะคะ ก็จะลูกเล็กลงมาหน่อย
มันจะมีห่วงของมันเนี่ย
อ๋อเขาจะมีห่วงค่ะคุณผู้ชม
อืมจะมีห่วง
มีห่วงแบบนี้เลยนะคะค่ะ อ่ะไหนเกรดแล้วมีเกรดอะไรอีกเกรดอันนี้
เกรดสี่ เกรดซีคือว่านี้
เกรด คือมันแตก
ที่ว่าหัวมันจะมีตำหนิ
อ๋อนี่คือเกรด C นะคะถึงจะเป็นลูกใหญ่แต่ว่า
ไอ้มันจะมีตำหนิ ก็จะไปติด
ถ้ามีบุ๋มมีอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่นะคะ
นี่
ก็จะเป็นเกรด C ค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะมารับเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะใส่กระสอบแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่คือรถไถได้พรวนดินแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ก็
เข้าโรงงานเลยแทกกระสอบแล้วเข้าโรงงาน
จะ ค่ะใส่
แปรรูป
กระสอบแล้วก็เข้าโรงงานแปรรูปค่ะ นี่ก็คือที่รถไถไถไว้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยว พนักงานเขาก็จะมาเก็บ เก็บเป็นลูกๆนะคะคุณผู้ชมเก็บใส่กระสอบ คัด คัดเกรดค่ะ นี่นะคะเยอะแยะเลยค่ะนี่เราก็เก็บกันตั้งแต่เช้านะคะ จะเห็นได้ว่ามีพนักงานเยอะแยะเลยนะคะ เด็กก็เก็บได้ค่ะ วันนี้แดดค่อนข้างจะแรงนะคะแต่ก็ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเก็บ มันอาลูค่ะคุณผู้ชม เห็นกระสอบตั้งอยู่ไหมคะเต็มนั่นคือเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ มันอาลูหรือว่ามันฝรั่งค่ะ ส่งโรงงาน มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะนี่เกรด A นะคะเนี่ยลูกใหญ่ๆสมบูรณ์ค่ะ นี่นะคะ เยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม นี่คือมันฝรั่งทอดกรอบที่คุณผู้ชมชอบทานกันนะคะ ก็มาจากตรงนี้แหละค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ